สวัสดีครับพี่น้องครับสุขุสุขคนครับพี่น้องครับมื้อนี้เช้าบรรยากาศหนาวๆจังหน่อยครับพี่น้องครับพบกับช่อง YouTube หมอลำมักจ่ม official ครับพี่น้องครับ มื้อนี้เราก็สิมาย่างเบิ่งบรรยากาศจังหน่อยครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราไปย่างเลาะกันเลยครับ
หมอลำเพชรลำเพลินมาแล้วอีพ่อยาย
แม่นผู้ใดล่ะ
ลูกหลานเพชรลำเพลิน
ไก่เจ้าบ่เย็น
ยังเต่า
เจ้าเฮ็ดหยังเฒ่า
ต้องก่อนลำตัว
ข้อยบอกเจ้าเตรียมแปรงสีฟันให้ข้อยเจ้าเตรียมไปแปรงสีฟันกับอันยาสีฟันสิไปอาบน้ำ
เสี่ยวยังเนี่ยเกาะ
แปรงสีฟัน
อีเดตา
ไหนอันไหนอันเตรียมไว้ให้ข้อยอันข้อยบอกไปซื้อนั่น
แปรงสีฟันสีม่วง เดี๋ยว
แปรงสีฟันข้อยนั่น
สีม่วง
บ่แม่นอีกแปรงหนึ่งอันข้อยบอกเจ้าไปซื้อมื้อเช้านี่
โอ้ ซื้อมาใหม่จะแบ่งมือซะ
เนี่ย ข้อยบอกซื้อแปรงสีฟันคือเอาแปรงสีฟันเด็กน้อยมาบัดนี้
เอากลับมาเถอะน่ารักเนาะ
โอ้ยตายพี่น้องเบิ่งเด้อ ข้อยใจไปซื้อแปรงสีฟันข้อยจะได้ซื้อแปรงสีฟันน้อยมาให้พี่น้องอาบไปกว่าน้ำเนี่ยนี่
อาบแล้ว
เจ้ากำลังเฮ็ดหยังอยู่ก่อเฒ่า
ต้องก่อนล่ำ
เป็นจั่งใดก่อช่อง YouTube ผู้ติดตามเพิ่มบ่
บ่ <laughs> พี่น้องมีแต่คนมาหาบ่เห็นไหม เออปักหมุดในนั้นเถอะ
เออข้อยสิปักลิงก์ไว้ข้อยสิไปโหลดลิงก์มาไว้ใต้คลิป จั่งใดฝากพี่น้องติดตามช่องนั้นนะพี่น้องช่องอิหยังก่อเฒ่า
ครับ ฝากติดตามเนี่ยกนกพลเพชรลำเพลินนะครับฝากแน่นะครับมื้อนี้ทองก่อนลำเตียวแต่ว่าวันที่12พี่น้องผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรบ่ทันได้ให้กับซื้อบัตรให้กำลังแรงใจลูกหลานเพชรลำเพลินฟ้าวซื้อเด้อพี่น้อง มีโชว์พิเศษนะครับเป็นโชว์ของวงโดยเฉพาะนะครับ สุดยอดอีหลีตอนนี้ทางคณะศิลปินเฮาถือว่าทำการบ้านกันหนักมากนะครับถือว่าเน้นโชว์มากเลยนะครับในรอบนี้เนาะทั้งสุดกับอลังการ
แม่น จะเฮ็ดหนักบ่หนักล่ะจนดินสอหักครึ่งนำการบ้านเนาะ
เอาอีหลี ปากกาผมเบิดสองแท่งแล้วแต่เขียนมาไง
เบิ่งล่ะพี่น้องอันนั้นสมุดก่อนลำบัดคนละเล่มบ่ได้กับพระเอกไก่
สมุดก่อนล่ำ คนละเหลี่ยมเลย เห็นบ่
คนละปึกเลยสมุดก่อนลำพี่น้อง
สู้น้ำกันพี่น้องสู้ดันลูกหลานสู้พ่อแม่พี่น้องก็ต้องให้กำลังใจครับคันให้กำลังใจลูกหลานก็สิมีแรงสู้ฝากติดตามช่อง YouTube ในเด้ออยู่ใต้ลิงก์นะครับพี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาตซ้อมก่อนล่ำก่อนสะก่อนเท้า
มาแต่ไหน
เจ้าฮักข่อยบ่
ฮะ
นี่
ครับพี่น้องครับบัดนี้ก็สิไปสัมภาษณ์อันซุมอยู่ตารางพี่น้องหนาวแรงมื้อนี้ข้อยไปตารางก็เด้อเฒ่า
ไปโลด ไปโลด ไปโลด
เอาแต่บ่ให้กำลังใจข้อยบ่เนาะ
มีกำลังใจจังใด
แต่กำลังใจจั่งใดซั้นน่ะคู่จิ้นกันเขาเฮ็ดจั่งใดซั้นน่ะ
อิ๊วอย่าเจาะให้เพิ่นเบิ่งอยู่ในสวน
เออให้เพิ่นเบิ่งไลฟ์สดวันที่12นะพี่น้องเด้อบัดนี้สิพาไปเบิ่งซุมอยู่ตารางเด้อพี่น้องเด้อ
ครับพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศหม้องเราพักเมื่อคืนครับพี่น้องครับ ติดน้ำชีน้อยดีขนาดครับพี่น้องฝั่งตรงข้ามก็เป็นค่ายทหาร บรรยากาศเย็นดีครับพี่น้องครับอยู่ที่ มงคลสตูดิโอครับผมพี่น้องเราสิไปเบิ่งเพิ่นพากันเฮ็ดอิหยังบุนี่ กลุ่มทางนี้ ฝ่ายกราฟิกของเราพี่น้อง ทางนี้เพิ่นก็ซ้อมกลอนลำคือกันครับผม พระเอกของเราอีกผู้หนึ่ง
ไปอีกยังค่ะ สวัสดีค่ะโอ้ยกะจิใกล้โพด
พระเอกกบ
กะจิใกล้โพดค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้มาดามกบนอนอาบแดดข้างทะเลน้ำเน่าค่ะ
ได้จักคนล่ะแม่ทหารขี่รถอยู่นี่
ทหารที่รถอุ้ยพี่ตะเลิดเลือดสี่หาคนแล้ว บางหนึ่งเขาสิขี่รถเหยียบหัวอยู่นี่แล้วลูกนี้ก็สิบ่ทันพี่น้องค่ะ โพดโพอ่ะอีนี่น่ะมักนอนไปนอนโรงพยาบาลใช่ไหมสู จะไปพักกูนอนอีหยังพุ่นเขาซ้อมหลอกซ้อมล้ำอยู่พุ่น
อันนี้ผู้ใดนี่แม่ผู้นี้ผู้ใดนี่
อันนี้มาดามเซเว่นค่ะ
ผู้ใดก็มาดามเซเว่น
แม่ไอ้มาดามเซเว่นค่ะ
อันนี้เด้ข้างๆนี่เด้
อันนี้ โอ้ยกะหรี่หน่อยป.6
<laughs>
ใส่เสียและแกกูสูนหลายหนาวกันหนาวมันจะได้ใส่เสียและแกกูต้มนุ่มต้มอปอ
อยากไปเซเว่นจังสิได้ไปซื้อ
นั่น
นี่ โอ้ยเว้าบ่พอขาดคำ
มาดามเซเว่น
เอ้ยนี่ก็เอาเบียดกูเข้าเบียดกูเข้า
โอ้ยหนาว หนาวล่ะ
เดี๋ยวไปแน่เนี่ย
อันนี้มอเตอร์ไซค์ก็มีอยู่ขี่ไปติล่ะ
อยากขี่รถเก๋งไอ้นี่
ไป จะขี่รถเก๋งทะเบียน61สีแดงน่ะ
เออ
แต่ไม่ได้ออกซื้อเด้อ
ไม่ได้บอกว่าไม่ได้
บ่ได้ออกซื้อบ่ได้ดอก
เป็นตาได้นะแม่เนาะ
หนาวค่ะได้ปล่อยลูกได้ปล่อยก่อนลำได้ไปครับ
ได้แล้วแม่อันก่อนเพลงนี่
ได้แล้ว
เพลงได้แล้ว
เอามาเก่งแท้ลูกหล่ะ แม่บ่คันได้อ่านคันได้ว่าอีหยังอยู่
นวดมือหน่อย นวดมือหน่อย
โอ้ยสิเป็นหนวดบ่ได้จกหีแม่นี่แม่
โอ้ใส่
ซุ่มขี้บาปนี่แม่
แม่ นี่แหละพี่น้องบรรยากาศลมสวยสวย
เย็นพี่น้องเย็นจนหนาวเข้าฟักเบิดแล้วล่ะมองเหี่ยวก็ได้ ได้ยืดเหี่ยวขึ้นหนังกระติกนี่เดี๋ยวนี้
กะหรี่บอก
มื้อเช้าผู้ใดก็มาเปิดวิทยุปลุกลูกปลุกเต้า
อัน จกเกกจกเกกอยู่เนาะก็สิว่าเนาะก็สิโอ้ผู้ใดมาให้เบอร์โทรศัพท์กูว่า1 2 5 2 3เฮ้ยซ้ายขวาประหาขวาไว้บ่ได้แท้เขาฝึกทหารปอบเขาบ่ได้แท้แต่ของนอนอยู่ข้างค่ายทหาร กำลังสิเอาโทรศัพท์มากดเอาว่ามันมีคนมาบอกเบอร์โทรศัพท์เฮ้ย3 4 2 4 5ขวาซ้ายตรงพระฟังกะคักเป็นเขากระทายทหารบ่กันมาข้าวหมาบาดนี่ ทั้งเฮาทั้งหอนจักอีหยัง
แล้วก็เป็ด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 
เบิดหมาเอามาหอนมันเสียงแป๊ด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 ปะนะเสียงแต่อยู่ในค่ายทหาร
เออ
จังน้อยกับเพลงเก่าๆที่นี่
โอ้ยเงียบหลายไปได้เสียจังนอนกันข้างค่ายทหาร กระโพดโพบักโม่บักแตงจวดจาดฟาดบึ้ม
เอาความขมขื่นไปทิ้งแม่โขง
โอ้ยมันกระโถมันกระเทาโพ ด
ให้มันไหลลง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 ทะเล
เออ
พุ่นตูนทวนลงพุ่นไปแนวหนาวพุ่นไป
มันบ่แม่นทะเลแล้วมันน้ำซีเลย
พุ่นน่ะตูนทวนลงพุ่น
เบื่อความรักจากคน
โอ้ยมาบ่ทันแม่ปานโทรมาว่าหั่นนี่
ไร้เล่
ว่างนี่แหละแม่
แม่ปานเข็มน่ะแม่เข็มกับมนไส้น่ะแม่
โทรหาเราเร็วๆโทรกลับเร็วๆอย่าฝ่าทายเด้ออ
อา
เลือดไหลแฟนคลับค่ะ
ย่า ฝ่านี่ ทายไปเรื่อยๆเลย
แฟนคลับแม่ปานเบิ่ง
อย่าฝ่าปิดคลิป
โอ้ยเจ้าจะมันเราสิบ่ว่าง่ายนะ
เออกระโทษไปแล้วก็ตัดสายแล้วก็
เอาใจละสูตาคือบ่เห็นหู
บอกเขาไป
แม่ข้อยมีแต่พาข้อยไปเซเว่นเด้อมื้อคืนพี่น้อง
เออโพดโพ นี่ดิโอ้นี่เอาแล้วเป็นผู้จังซี่ติแม่ปานน่ะนะ
ได้แม่
เอาแล้วก็ผู้หญิงนี่ล่ะ
ผู้หญิง
ผู้ใด
เออแม่ปานเข็มกมลชัยนั่นแหมเมียไอ้เข็มกมลชัยนั่นแหม
โทรหายัง
อันที่เราว่าเราเป็นเมียไอ้เข็มกมลชัยอัน สาวน้อยนั่นแหม
อ๋อ
เออ แล้วตัวมาแล้วเราเว้าผู้เดียวตัวข่อยหัวแล้วสิตาย เออขอโทษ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 อีกครับแล้วว่าเราสิหาผู้สาวให้ข่อยพะนะ
พี่น้องโทรหา FC แล้วพี่น้องครับ
เฮ็ดหยังอยู่เนาะครับ
คนอีกอย่างเราเขาเอ็นกันอยู่เนาะ
โอ้ยนี่กำลังนั่งทองกวนล้ำครับ
ล่ำไม่ค่อย
อันไอ้เข็มไปไสก่อ
ไอ้เขียนไปลงคอกระบอก
ไอ้เข็มลงกทมเอาอันคือว่าไปนำไอ้เข็มคือว่าเป็นเมียไอ้เข็ม
ไปวันนี้เข็มอะไรตึกมือวันนี้ติดมา
โอ้
แล้วหน่อยกินวันนี้อะไรตึกมือติดมา
โอ้บัดนี้ไอ้เข็มบ่ให้ไปนำบ่คือจังใด
ไม่ได้ไป
เอาสิบ่ขึ้นฮอดไอ้เข็มบ่ครับ
เมียอยู่ บ่เป็นอยู่เดียวอะไรก็ไปหาหมูเด้อว่าซั่น
โอ้ไอ้เข็มบอกให้เมียอยู่บ้านเลยบ่ให้ไปนำผัว
อ้าวอยู่คนละบ่งกันเมียงานอยู่จังหวัดนี่จังโลกแหม
โอ้
เมียคนไม่งานอยู่จังหวัด
โอ้อยู่คนละจังหวัดบัดนี้ฮะเที่ยยามคิดฮอดไอ้เข็มเฮ็ดจังใดล่ะบัดเนี่ย
เออไม่งานอยู่คนละจังหวัดกัน
โอ้
เอาคิดว่ากับพ่อหากันอยู่ว่ากับพ่อหาแล้ว
โอ้ว่างั้นโทรหาแล้วไอ้เข็มมาจังไดเนาะโอ้ยขอโทษเด้อไอ้เข็มกับมนต์ไส้เด้อจะว่าจังซั่นจังซี่เด้อแม่ปานโทรหา <laughs>
จ้าไม่ว่าดอกอีหลอดจุฟัง
โอ้เอาเว้าสู่ฟังเออไอ้เข็มแล้วว่าจังได
เดี๋ยวเราไปหาเดี๋ยวเราโทรหา เออ
อืม
เราว่าเราอีมาหาอยู่
เออ
เมียเราอีกงานอยู่จังหวัดนี่จังโลกอำเภอประจำจังหวัดนี่จังโลกอยู่ จับมาได้โควิดมันหลาย
โอ้สันดอกตี
เออ
อืม อันกินข้าวง่ายแล้วบ่
โอ้ยอย่างว่าเอ้ยไม่เหี่ยวเดียวเลยอีไห่ไม่เหี่ยวข่าวเดียวอีไห่กินอะไรไปนึงนี่นึง กินกับแกงปลา
โอ้กินได้แกงมาอันร้องก่อนลำไอ้เข็มให้ฟังจักก่อนเนี่ยนะก็ร้องน่ะ
โอ้ยป้ามาล่าสิ
แม่น
เปิดเก้าแม่
ฮะ
เปิดเก้าแม่นะ
เปิดกล้องเลยบ่
เปิดเก้าเลยนะ เออ
ลำ
เอ้ย มาแม่เขียนกะวันใจ กะตอยกินมาได้
เอาเลยมาเลิศมาเลิศมาเฉิด
ขอเลือกแกใจกัน มาเป็นร่างกาย ขอเป็นร่าง ใจกับปี ใจทุกลม
โอ้ยลูกคอลูกคอลูกคอ
แต่สะออนเนาะแม่เนาะ
เออแต่จะอ่อน
เอาหนาวให้เบิ่งดู
<laughs>
เอา
พี่น้องโทรกวน FC ครับพี่น้องครับ
เอาลอง
เก็บเสียเก็บกับมัน
เดี๋ยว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 
ครับพี่น้องครับหลังจากบรรยากาศยามมื้อเช้านี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศช่วงเที่ยงๆแต่ว่าบรรยากาศเย็นดีครับพี่น้องครับ อยู่แถว คลองซี่เฮาพี่น้องครับ อยู่ มงคลสตูดิโอครับพี่น้องครับ บรรยากาศพี่น้อง จะได้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube หมอลำมักจ่ม official เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ